Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สล็อตกว่า สามพัน เกม คาสิโน ยิงปลา กีฬา อีสปอร์ต มีครบที่ Dafa เบ็ดสมัครสมาชิกใหม่ รับชิปฟรี ห้าร้อย บาท เอาไว้เล่นคาสิโนสด สนใจแอดไลน์ at kissme แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น สื่อน้ำหอมแฉพี่ต้าอยากได้อูอาร์มากกว่าปาเตแต่ขัดไม่ได้ เลอกิฟรายงานข่าวว่ามิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอล นั้นอยากได้ตัวอุเซมอูอาร์กองกลางโอลิมปิกลียงมากกว่าโทมัสปาเต แต่ทว่าเอดูนั้นเป็นคนตัดสินใจในนาทีสุดท้าย โทมัสปาเตและอุเซมอูอาร์ต่างก็ถูกเชื่อมโยงกับการย้ายไปที่เอมิเรตสเตเดียม แต่สุดท้ายก็กลายเป็นกองกลางทีมชาติกาหน้าเพียงคนเดียวที่ได้ย้ายมาร่วมทีมในวันสุดท้ายของการซื้อขาย สื่อเจ้าดังของฝรั่งเศสเผยว่าเอดูนั้นอยากได้ปาเตมาเสริมทีม เพราะมีสไตล์การเล่นที่ดูจะเหมาะสมกับทีมอาร์เซนอลในเวลานี้มากกว่า แต่ทางอาร์เตต้ากลับมองว่าทีมของเขานั้นยังขาดมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมด้านหลังกองหน้าอยู่ จึงอยากที่จะได้ตัว อู อาร์ มาร่วมทีมนั่นเอง ขณะที่ทาง อู อาร์ เองก็มีความต้องการที่จะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอล แต่ทีมลอนดอนเหนือก็ยอมถอยออกมาในช่วงวินาทีสุดท้าย เพราะได้ตัวปาเตมาก่อนแล้ว สื่อเผยอีกว่าแหล่งข่าววงใน ได้บอกว่าอาร์เตต้าและเอดูมีการถกเถียงกันเล็กน้อยเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะ โดยพวกเขาและทีมงานใช้เวลาคุยกันราวสองชั่วโมง ก่อนที่การซื้อขายปาเตจะดำเนินไปในขั้นสุดท้าย และก็เป็นเอดูที่โน้มน้าวให้อาร์เตต้าเลือกปาเตทำให้ทุกอย่างจบลง อย่างไรก็ตามมีข่าวว่าอาร์เตต้ายังคงวางแผนที่จะดึงตัว อู อาร์ มาร่วมทีมอีกครั้ง ในช่วงตลาดนักเตะหน้าร้อนซีซั่นหน้า เพราะเป็นช่วงประจวบเหมาะที่พวกเขาจะปล่อยตัวเมซุตโอซิล และดานี่เซบยอสออกไปจากทีมเช่นเดียวกัน เตือนแล้วนะ ไรชี้อาร์เซนอลอาจแพ้อีก ถ้าแมนยูเล่นเหมือนเลสเตอร์ เอียนไรท์ตำนานดาวยิงอาร์เซนอล เชื่อว่าทีมเก่าของตน มีโอกาสบุกไปแพ้แมนยู ในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์หน้าค่อนข้างสูง เพราะเลสเตอร์ทำให้เป็นตัวอย่างแล้วว่าจะโค่นทัพปืนใหญ่ได้อย่างไร ณ เวลานี้แมนยูเป็นทีมที่กำลังกระหายชัยชนะแบบสุดๆ พวกเขาไม่มีสิทธิ์ทำคะแนนหลุดมืออีกต่อไปแล้ว ขณะเดียวกันอาร์เซนอลเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นัก ไรกล่าวกับ บี บี ซี ฉะนั้นผมมั่นใจว่าโซชาจะวางแผนมาเหมือนกับเลสเตอร์ในเกมล่าสุดแน่นอน เพราะมันคือตัวอย่างที่ชัดเจนสำหรับการเอาชนะอาร์เซนอล แต่ความต่างก็คือผู้เล่นทัพปีศาจแดงมีคุณภาพเหนือกว่าทางจิ้งจอกสีน้ำเงินหลายเท่า ขนาดเจอเลสเตอร์ที่ต้องระวังแค่วาร์ดี้คนเดียวเรายังแพ้เลย ฉะนั้นการบุกเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดสุดสัปดาห์นี้จะเป็นงานยากสุดๆ จนถึงขั้นว่าถ้าจบด้วยผลเสมอศูนย์ต่อศูนย์คือถือว่าสมบูรณ์แบบสุดๆแล้วสำหรับอาร์เซนอล ปืนใหญ่สนใจหอกนาโปลี คาซิโอเมกาโตสื่อฟุตบอลดังในอิตาลี รายงานว่าอาร์เซนอลได้ให้ความสนใจ ในตัวอันเดียเปียตายากองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีของนาโปลี และได้เคยทำการยื่นข้อเสนอให้ยักษ์ใหญ่แห่งเกาโซเซเรียอาพิจารณามาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ก็ถูกปฏิเสธไป โดยคาดว่าพวกเขาเตรียมที่จะเดินหน้าคว้าตัวหัวหอกชาวอิตาเลียนรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ โลรองเชื่อเทพปรือหลุดจากทีมเป็นที่ตัวเองล้วนๆ โลรองเชื่อว่าเมซุตโอซิล คือนักเตะระดับท็อป แต่การที่เจ้าตัวถูกกีดกันออกจากทีมอาร์เซนอลเป็นเพราะความผิดของเจ้าตัว โอซิลนั้นใกล้ที่จะยุติการค้าแข้งของเขาที่เอมิเรตส์สเตเดียมแล้ว หลังจากที่หลุดออกจากทีมของมิเกลอาร์เตต้าในช่วงสัญญาปีสุดท้ายของเขา ดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีได้ลงสนามนัดสุดท้ายให้กับทีมไอ้ปืนใหญ่ตอนเดือนมีนาคม และตัวเขาก็ถูกตัดชื่อทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีกในซีซั่นใหม่นี้ โดยอาร์เซนอลนั้นต้องการที่จะแยกทางกับอดีตดาวเตะเยอรมัน เพื่อที่จะรักษาสมดุลค่าเหนื่อยนักเตะ หลังจากที่ปัจจุบันมิดฟิลด์รายนี้รับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งโลรองก็รู้สึกว่าดาวเตะรายนี้ควรที่จะรับผิดชอบต่อสถานการณ์ปัจจุบันของตัวเอง หลังจากที่ล้มเหลวในการพิสูจน์ว่าตัวเขาคู่ควรที่จะได้ลงเล่นสัปดาห์ต่อสัปดาห์ โอซิลคือนักเตะระดับท็อป มันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ต้องเห็นนักเตะระดับท็อปไม่ได้มีส่วนร่วมในทีมอย่างอาร์เซนอล อดีตแนวรับอาร์เซนอลกล่าวกับ Sky Sport พวกเราทั้งหมดตามอาร์เซนอลเพราะต้องการดูนักเตะที่ดีที่สุด แต่สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ได้ ผมเชื่อว่ามันเหมือนกับทั้งเอเมรี่และอาร์เตต้า อาร์เตต้าอยากที่จะมีผู้เล่นที่ดีที่สุดอยู่ในทีม ถ้าโอซิลไม่ได้อยู่ มันจะมีปัญหามากมายตามมา อย่างแรกเลย มันเป็นความผิดพลาดของตัวนักเตะ ผมเชื่อว่าถ้าคุณมีคุณภาพดีพอ ถ้าคุณเป็นนักเตะระดับท็อป ถ้าคุณไม่ได้มีส่วนร่วมสัปดาห์ต่อสัปดาห์ ผมเชื่อว่านั่นเป็นความผิดพลาดของคุณ ชัดเจนว่าสโมสรพยายามทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถ เพื่อทำให้ตัวนักเตะมีความสุขและอยู่ในทีม และได้ลงเล่นทุกสัปดาห์ แต่ความจริงกับเอเมรี่และตอนนี้ก็กับอาร์เตต้า ตัวเขาไม่สามารถโชว์ความคงเส้นคงวาได้เลย มันไม่ใช่ผู้จัดการทีม ผมเชื่อว่ามันเป็นที่ตัวผู้เล่นมากกว่าผู้จัดการทีมหรือสโมสร ลุยชี้ฟานไดเจ็บส่วนหนึ่งเกมลูกหนัง ดาวิดลุย ปราการหลังของอาร์เซนอล ชี้ว่าการบาดเจ็บของเฟอร์จิลฟานไดแนวรับหงแดง ไม่ใช่เรื่องที่ทางพรีเมียร์ลีกจะต้องเปลี่ยนกฎของฟุตบอล เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งที่เกิดขึ้น เซนเตอร์ทีมชาติฮอลแลนด์โดนจอร์แดนพิกฟอร์ดอัดอย่างหนักจนบาดเจ็บ และต้องพักยาวตลอดทั้งซีซั่นนี้ แต่มือกาวทอฟฟี่กลับไม่โดนลงโทษ ซึ่งแม้ว่าหลายฝ่ายจะไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่สำหรับลุยมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเกมเท่านั้น ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนกฎอะไรทางนั้น มันคือเกมของการปะทะ นี่คือฟุตบอล และมันจะเป็นเช่นนั้นเสมอ ลุยกล่าว เมื่อนักเตะพยายามที่จะทำร้ายใครสักคน ด้วยการเข้าปะทะ หรือทำอะไรสักอย่างไม่ดี เราสามารถมองเห็นได้ แต่มันคือส่วนหนึ่งในงานของเรา และบางครั้งเราก็โชคร้ายกับการเล่นบอล คุณสามารถเจอกับอาการบาดเจ็บ หรือทำร้ายใครสักคนได้ คุณต้องขอโทษ ถ่อมตัว และถ้าคุณหมายความอย่างนั้นจริงๆ ทุกคนจะเข้าใจ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือเราต้องปกป้องฟุตบอล ฟุตบอลถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ทุกคนมีความสุข และเราต้องเล่นแบบนั้น แต่ขณะเดียวกันก็ต้องเข้าใจด้วยว่าต้องมีการปะทะกันบ้าง